สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับ วันนี้ผมมีพระสวยๆ วัตถุประสงค์ดีๆ มาเปิดแบ่งปันอีกเช่นเคยนะครับ กับพระผงรุ่นดวงมหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเพชร ชยาภินันโท หรือหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะ อดีตสามเณรน้อยนะครับ ผู้เคยอุปัฏฐากติดตามรับใช้หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ และยังเคยมีโอกาสนะครับ ได้ร่ำเรียนนะฮะ วิชาอาคมนะ อักขระเลขยันต์นะ รวมทั้งกสิณดินน้ำลมไฟนะ จากหลวงปู่สวงนะครับ หลวงพ่อเพชรเนี่ยท่านได้พบกับหลวงปู่สวงนะ เมื่อราวปีพุทธศักราช 2525 นะ ในขณะนั้นที่หลวงพ่อเพชรนะ ยังเป็นเณรน้อยนะครับ อายุเพียง 15 ปีนะฮะ ท่านมาพบหลวงปู่สวงโดยบังเอิญนะ ในขณะที่ท่านนะฮะ เดินไปเรียนพระปริยัติธรรมนะ ที่วัดนะ ในตัวตำบลนะฮะ ท่านขากลับนะ ขากลับมาที่วัดนะ ท่านก็เดินนะ มาพักที่ศาลาแห่งหนึ่งนะครับ นะ ศาลาแห่งนั้นนะ ก็จะเป็นศาลาที่หลวงปู่สวงนะ ท่านใช้จำวัดนะครับ ก็ท่านก็เหลือบมองไปเห็นนะ หลวงพ่อเพชรท่านก็หิวน้ำนะ ท่านบอกว่า ท่านเล่าให้ฟังนะ ท่านก็หิวน้ำนะ ท่านก็เข้าไปพักที่ศาลาแห่งนั้นเสร็จปุ๊บนะ ท่านก็เหลือบไปเห็นแก้วน้ำขวดน้ำ เห็นผ้าคงผ้าขาววางไว้นะ ก็มองไปนิดนึงก็เจอหลวงตาแก่ๆ อยู่รูปหนึ่งนะครับ หลวงตาแก่ๆ รูปนั้นนะฮะ ท่านถือบาตรนะ กำลังเดินตรงมาทางศาลานะครับ ซึ่งหลวงพ่อเพชรท่านก็รีบเดินลงไปรับบาตรหลวงตารูปนั้นนะ ด้วยความที่ว่าเป็นความคุ้นชิน เนื่องจากว่าสามเณรนะก็ต้องไปรับบาตรของพระภิกษุสงฆ์นะครับ ท่านก็เดินลงไปรับบาตร แล้วหลวงปู่สวงท่านก็นะ ไม่ได้หยุดเดินนะ แล้วก็ไม่ได้พูดคุยกับหลวงพ่อเพชรเลยนะฮะ หลังจากที่พากันเดินมาถึงศาลาเนี่ยนะฮะ หลวงพ่อเพชรท่านเล่าให้ฟังว่า ท่านได้กลิ่นหอมนะ จากข้าวนะ จากข้าวในบาตรของหลวงปู่สวงนี่กลิ่นหอมมากนะครับ หลวงปู่สวงก็พูดเป็นภาษาเขมรนะ ภาษาขอมว่าให้หลวงพ่อเพชรนะฉันข้าวนะครับ หลวงพ่อเพชรก็เลยเอาข้าวมาฉันนะ หลวงพ่อเพชรท่านบอกว่านะครับ ข้าวนะที่หลวงปู่สวงให้ฉันเนี่ยนะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ มีกลิ่นหอมแล้วก็แบบมันอร่อย อร่อยยังบอกไม่ถูก หลวงพ่อเพชรบอกนะฮะ ทั้งที่เป็นข้าวเปล่าๆ นะ ไม่มีน้ำปลา ไม่มีซอส ไม่มีเกลือ ไม่มีกับข้าวนะ เป็นข้าวเปล่าๆ แต่ว่ามีรสชาติหอมหวานอร่อยนะ นี่คือตามคำบอกเล่านะ ที่ อดีตสามเณรเพชรนะหรือหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะในปัจจุบันนะปัจจุบันหลวงพ่อเพชรนะครับท่านอายุ 56 ปี 36 พรรษานะครับนะท่านเป็นลูกศิษย์นะสืบสายตรงนะจากหลวงปู่สวงออยเตียสรูนะหรือหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับผู้วิเศษแห่งภูตะแบงครับ พระผงรุ่นนี้สร้างน้อยนะครับ ผมมีมาแบ่งปันด้วยกันก็คือเป็นรายการที่ 5 นะครับ ซึ่งเป็นเนื้อมวลสาร 108 นะครับนะสร้างเพียง 2,053 องค์นะท่านคิดดูนะครับนะและเป็นรุ่นแรกด้วยนะของหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะฮะศิษย์เอกหลวงปู่สวงนะครับ และรุ่นนี้นะจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับในวันพฤหัสบดีนะครับที่ 16 มิถุนายนนะครับอีก 2 วันนะมีพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองเวทวิทยาคมนะเป็นสายเหนือโลก นั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกถึง 6 รูปนะครับ โดยมีรายชื่อดังนี้นะครับ 1นะครับหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับ2นะครับหลวงปู่บุญมากตะปุญโญหรือหลวงปู่เจนะฮะวัดป่าวิเวกธรรมนะจังหวัดกาฬสินธุ์นะหลวงปู่เจที่ท่าน ยืนเสกวัตถุมงคลนะครับ3นะครับหลวงปู่วันจันทวังโส วัดโนนไทยเจริญนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นะฮะ4นะครับหลวงปู่ขำเกสาโรนะครับเทวดาเล่นดินแห่งห้วยลำห้วยลำพังชู วัดหนองแดง อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ รูปที่5นะครับหลวงปู่ละไมจันทโรนะครับ วัด จันทารามนะฮะตำบลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับนะรูปสุดท้ายนะครับก็คือหลวงพ่อลุนสภาจาโรวัด ธรรมรัตน์โพธารามอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับก็คือมีพระมหาเถระนะพระเกจิอาจารย์6รูปนะสายเหนือโลกนะครับนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะฮะและรุ่นนี้นะครับ เด็ดเลยคือที่เด็ดเลยคือมวลสารนะครับมวลสารเด็ดมากเดี๋ยวพาไปชมมวลสารสักหน่อยครับ โดยมวลสารรุ่นนี้นะครับจะเป็นมวลสารที่นะฮะแท้ทันหลวงปู่สวงด้วยนะโดยมี1นะฮะก็คือผงแก่นมะขามโป่งฟ้านะฮะ2ผงไม้พยุงเก่านะฮะ3ผงว่านมหา เมตตา9ชนิดนะครับ4ผงว่านมหามงคล100ชนิด108ชนิดนะครับ5ผงว่านช้างผสมโขลงนะครับ6ผงไม้พญางิ้วดำตรายพายนะครับ7ผงแร่บุตรดำบุตรแดง8ข้าวตอกพระร่วง9ผงว่านมหาอุด108 10ผงดาบเหล็กน้ำพี11ผงขี้เลื่อยไม้สักทอง12ผงเหล็กน้ำพีดิบ13ผงเหล็กไหล7สี14ผงเหล็กศิวรีนะฮะ15แก้วขามโป่ง 16 ผงธูปศาลหลักเมือง องค์ท้าวเวสสุวรรณ จังหวัดอุดรธานี 17 ผงธูปวัดคำชะโนด 18 ผงเพชรหน้าทั่ง 19 ผงแร่เหล็กไหลเศรษฐีมีประกายเพชร 20 ทรายเงินพระธาตุพนมองค์เดิม 21 ทรายทองพระธาตุพนมองค์เดิม 22 ทรายนิลพระธาตุพนมองค์เดิม 23 ผงอธิธาตุพระธาตุพนมองค์เดิม ผงอิฐพระธาตุพนมองค์เดิม 24 แร่เหล็กไหลหลวงพ่อเพชร 25 ผงกสิณไฟมวลสารเก่าแท้ทันหลวงปู่สวง รับจากมือหลวงพ่อเพชร 26 นะครับ เกศาหลวงพ่อเพชรนะ 27 นะ จีวรหลวงพ่อเพชร 28 ผงเก่ากรรมฐานนะครับ 29 ผงเก่าหลวงปู่สายวัดตะเคียนราม 30 ผงดวงเศรษฐีหลวงปู่หมุนที่แตกหักนะครับ 31 นะ ผงเถาะหลวงปู่จาม 104 ปี 32 ผงธูปนะ วัดต่างๆ นะครับ ทั่วเมืองไทยนะครับ 33 นะครับ ผงดอกไม้เทียนงานพุทธาภิเษกต่างๆ นะ ทั่วเมืองไทยนะครับ 34 ผงดินที่มวลสารต่างๆ นะครับ 35 ผงว่านมงคล 108 36 กาฝากรักไม้มงคลนะ 37 รังผึ้งรังต่อรังมดที่ต่างๆ 38 พลอยเขียวนะครับ 39 พลอยชมพู 40 ชานหมาก 41 ก้นยาสูบ และผงยาสูบหลวงปู่สอนะครับ 42 นะ ดินเก้าพระธาตุศักดิ์สิทธิ์นะฮะ 43 มวลสารหลวงปู่หมุน วัดพระพุทธโมกข์นะฮะ 44 เกศาหลวงปู่สอ 45 เกศาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน 46 เกศาหลวงปู่สวงนะครับ หลวงปู่สวงออยเตสรูเนี่ยนะครับ 47 นะฮะ เกศาหลวงปู่จามนะฮะ 48 เกศาหลวงปู่บุญหลาย 49 จีวรหลวงปู่สอ จีวรหลวงปู่หมุน จีวรหลวงปู่สวง ข้าวแห้งหลวงปู่จาม และเกจิต่างๆ นะครับ 50 นะฮะ ปูนเปลือกหอยนะครับ 51 กล้วยนะ 52 น้ำมันมะกอกนะฮะ น้ำมันตังอิ้วนะครับ 53 แผ่นทองคำเปลวนะ จากพระธาตุพนม 54 สีผึ้งต่างๆ 55 ผงลบหลวงปู่สอ 56 เล็บหลวงปู่สอ 57 พระผงหลวงปู่คำพันธ์ 58 พระเก่าที่แตกหักหลวงปู่คำพันธ์ 59นะเกศาหลวงปู่ท่านะครับ60นะพระผง19จังหวัดภาคอีสานนะครับ61พระผง20จังหวัดภาคอีสาน62ผงพุทธคุณพันอย่างนะครับ63แผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคและโลหะต่างๆ66นะผง ตะไบพระธาตุนะครับนะ รายละเอียดมวลสารเยอะแยะเลยนะครับนะมากมายนะอ่านไม่หมดนะและ มวลสารอีกมากมายที่เขาไม่ได้เขียนนะกว่า108ชนิดนะคือ มันเขียนไม่หมดบางอย่างก็เป็นมวลสารอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์นะที่ไม่สามารถเอ่ยชื่อเสียงเรียงนามได้นะครับแต่มวลสารทุกชนิดก็คือแท้ทันนะพระเกจิอาจารย์ที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนะครับนะเปิดแบ่งปันนะฮะรุ่นนี้นะครับจะเปิดแบ่งปันนะเพียงองค์ละ200 บาทนะครับร่วมบุญนะครับร่วมบุญวัตถุประสงค์นะฮะเดี๋ยวลืมแจ้งนะครับวัตถุประสงค์นะร่วมสร้างโบสถ์นะฮะสร้างโบสถ์หลวงปู่สวงนะครับที่วัดพระลานเพชรนะครับนะที่วัดป่าพระลานเพชรนะครับ ร่วมสร้างโบสถ์หลวงปู่สวงนะครับนะ เปิดแบ่งปันเพียงองค์ละ200 บาทนะครับรับ1องค์นะมีค่าส่ง50 บาทรับ2องค์มีค่าส่ง50 บาทรับ3องค์600 บาทพร้อมโอนส่งฟรีนะครับ3องค์600 บาทพร้อมโอนส่งฟรีนะฮะใครจะเก็บเงินปลายทางนะครับก็มีค่าส่ง70 บาทนะครับรับทราบกันทุกคนทุกท่านนะครับอีก2วันนะครับพระจะมีพิธีพุทธาภิเษกนะครับในวันที่16มิถุนายนนะครับวันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับใครจะร่วมบุญนะฮะอันนี้เป็นงานบุญนะงานวัดสร้าง 100% นะผมขอเป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญนะครับบอกบุญกับพี่ๆทุกท่านนะครับร่วมสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์ของหลวงปู่สวงนะครับนะเอาร่วมบุญเพียง200 บาทเท่านั้นเองนะท่านก็ได้ร่วมบุญนะกับพระอริยสงฆ์นะผู้ทรงศีลทรงธรรมนะอย่างหลวงปู่สวงนะครับและหลวงพ่อเพชรนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมลักษณะขององค์พระกันสักหน่อยครับ ลักษณะขององค์พระนะครับก็จะ ถอดแบบนะครับมาจาก พระผงดวงเศรษฐีของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเลยนะครับด้านหน้าก็จะเป็น หลวงพ่อเพชรนะครับพิมพ์ครึ่งองค์นะฮะอยู่ในใบหน้าที่แบบว่า ยิ้มนะครับยิ้มรับทรัพย์นะเรียกว่ายิ้มรับทรัพย์นะฮะก็มีชื่อของท่านนะครับหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับสีหน้าแววตาสวยๆเลยนะด้านบนก็ เป็นอักขระเลขยันต์นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะซูมให้ดูใบหน้าของหลวงพ่อเพชรนะครับนี่ นะเนื้อรวมมวลสาร108นะฮะนี่ สวยๆงามๆเลยนะครับ มวลสารเต็มๆจัดเต็มแน่นๆเลยนะครับนะเดี๋ยวดูด้านหลังกันสักหน่อยนะครับด้านหลังก็โอ้โหจีวรเกศา เน้นๆเลยนะครับนะถอดแบบมาจากยันดวงนะยันดวงเศรษฐีนะครับของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับนะ นี่นะครับนะแล้วชื่อดีด้วยนะครับในหลวงพ่อเพชรนะฮะ หลวงพ่อเพชรชื่อดีด้วยนะให้ได้มีเงินมีทองนะ รวยนะรวยล้านล้านรวยเงินรวยทองรวยเพชรนะครับนะนี่คือชื่อดีด้วยนะครับแล้วก็ หลวงพ่อเพชรท่านก็นะครับมีชื่อเสียงโด่งดังนะในเขตของจังหวัดศรีสะเกษนะฮะชาวศรีสะเกษก็รู้จักกันดี นะครับนะสวยงามนะครับนี่นะฮะเป็นงานบุญงานวัด 100%นะครับร่วมสร้างโบสถ์ของหลวงปู่สวงนะครับที่วัดป่าพลานเพชรนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับกับหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับนะสำหรับท่านไหนนะครับที่ ยังไม่รู้จักนะครับหลวงพ่อเพชรนะครับผมขออนุญาตนะฮะนำเรียนประวัตินะครับหลวงพ่อเพชรนะครับ พระครูด็อกเตอร์ วัชรยาภินันท์นะครับหรือหลวงพ่อเพชรชยาภินันโทนะครับเจ้าอาวาสวัดป่าพลานเพชรอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับศิษย์เอกหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ วัดป่าพลานเพชรนะอำเภอภูสิงห์นะครับตั้งอยู่บนภูเขานะครับ ใกล้กับเทือกเขาพนมดงรักนะฮะอยู่ติดชายแดนไทยกัมพูชานะครับมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะของหลวงปู่สวงนะฮะตั้งอยู่ใน วัดด้วยนะแล้วก็มี กุฏิหลังเดิมนะหรือว่ากระท่อมหลังเดิมนะหลังเดิมของหลวงปู่สวงนะที่ท่านเคยอยู่จำพรรษาอยู่ในตั้งอยู่ในวัดด้วยนะครับนะแล้วก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะที่ สมัยหลวงปู่สวงนะ ท่านยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ท่านก็ใช้ส่งน้ำนะครับในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนะซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธานะสักการะของศิษยานุศิษย์ชาวไทยนะแล้วชาวกัมพูชาและชาวลาวด้วยนะครับ หลวงพ่อเพชรนะครับท่านเกิดนะวันอาทิตย์ที่2นะครับเดือนกันยายนนะครับปีพุทธศักราช 2510 นะท่านออกบวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะอายุได้15 ปีนะครับในปีพุทธศักราช 2525 นะครับบวชที่วัดปราสาทใต้นะครับเมื่อถึงเวลาอันสมควรนะครับท่านก็ บรรพชาอุปสมบทนะครับณวัดบ้านทำนบจังหวัดศรีสะเกษนะครับปัจจุบันหลวงพ่อเพชรนะครับท่านอายุ56 ปี 36 พรรษานะครับท่านก็นะครับมีความมุมานะนะฮะร่ำเรียนจนจบเป็นพระด็อกเตอร์นะครับรับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิตนะครับเป็นด็อกเตอร์สาขาสังคมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นพระครูด็อกเตอร์วัชระชยาภินันท์นะครับทางด้านวิชาอาคมนะครับท่านก็ได้รับการถ่ายทอดนะครับจากหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของท่านนะครับในขณะออกธุดงค์ร่วมกันกับหลวงปู่สวงนะครับตามชายแดนไทยกัมพูชานะครับมีเพียงหลวงปู่นะและท่านนะตามลำพังที่ถ้ำเขาใหญ่ และได้กลับมาบุกเบิกนะครับก่อตั้งวัดป่าพลานเพชรจนถึงปัจจุบันนะเรียกได้ว่าเป็นเพชรน้ำเอกอีกหนึ่งรูปนะครับที่มีความเชี่ยวชาญทั้งทางสรรพวิชากสิณไฟนะครับโดยท่านนะได้ใช้รักษาผู้ป่วยนะครับที่โดนคุณไสยมนต์ดำหรือสิ่งไม่ดีนะที่แฝงอยู่ในร่างกายนะอีกทั้งยัง เสริมสิริมงคลนะหรือสะเดาะเคราะห์นะครับ ถือว่าเป็นพระเกจิที่ครบเครื่องนะเก่งทั้งทางบุญและทางบู๊นะครับ ใครอยากจะร่วมบุญนะฮะเช่าบูชาวัตถุมงคลพระผงนะครับ รุ่นดวงมหาเศรษฐีนะครับกับหลวงพ่อเพชรนะฮะหลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับ ก็ร่วมสั่งจองกันได้นะครับ ร่วมก่อสร้างโบสถ์นะครับของหลวงปู่สวงนะครับ นี่คืองานบุญงานวัดนะฮะเอารายได้ทั้งหมดนะครับ เงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับนะร่วมก่อสร้างโบสถ์นะหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับเอาย้ำอีกรอบนะครับ เปิดแบ่งปันเพียงองค์ละนะฮะ200 บาทนะครับ องค์ละ 200 บาทนะครับ มีค่าส่ง 50 บาทนะครับ เอา 1 องค์นะค่าส่ง 50 บาท เอา 2 องค์ค่าส่ง 50 บาทนะครับ เอา 3 องค์นะครับ ยอดโอนเงิน 600 บาท 3 องค์ 600 บาท พร้อมโอนส่งฟรีนะฮะใครจะเก็บเงินปลายทางนะก็มีค่าส่ง 70 บาทนะครับ อีก 2 วันพระปลุกเสกนะครับนะใครจะติดต่อสั่งจองนะครับ ผมจะแจ้งนะครับรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ เบอร์โทร ID Line นะผมจะแจ้งไว้ที่หน้าจอนะใครสะดวกติดต่อช่องทางไหนก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับพระผงรุ่นดวงมหาเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อเพชรวาจาสิทธิ์นะครับ วัดป่าพระลานเพชรสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ